ไม่เป็นห่วงเลยครับ
คุณแม่แข็งแรงมาก
เพราะว่ายิ่งได้ทำงานหนักเนี่ยคือเขายิ่งแบบ
เขา happy
เขา happy เขาได้แบบ ทำอะไรอยู่ตลอดเวลา แล้วมันไม่เหมือน การทำงานเหมือนถ่ายละคร
อืม
นึกออกไหมเขาอยู่ได้อยู่บ้านเองได้อยู่กับ
อืม
ครอบครัวได้อยู่กับนู่นทำที่ไหนก็ได้ไปกับเพื่อนมันคือแค่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วเท่านั้น มันไม่ใช่แบบ มันเหมือนทำเหมือนไม่ได้ทำอ่ะ ซึ่งอันนี้แบบดีมากๆ
เขาเข้าฉากป่ะแล้วเขาพูดคุณผู้ชมขา
คุณผู้ชมแม่
เขาติด
ติดปากติดปากติดปากมีบ้างนิดหน่อย
คุณผู้ชม
กับในโซเชียลเอง
ไม่ใช่คุณผู้ชมขาเขาบอกว่า แบบในเรื่องที่ต้องดูดแล้วแก้เนี่ย
ก็มีโทรมาตลอดโทรมาแบบ 8:30อย่างเงี้ยเอาละ สมมุติเวลาเริ่มงานอะเอาละเบอร์แปลกมารับสักพักวางอีกรับอีกรับอีกวันนึงมี 4-5 งาน
ฮอตเลยไหมครับคุณแม่
ฮอตมากแล้วพี่ก็คือรับแล้วก็งง อันนี้งานอะไรอะไรก็คือต้องให้เขา add มาแล้วก็ส่งมาค่ะส่งมาค่ะส่งมาค่ะแล้วเราถึงมานั่งดูว่ามีอะไรบ้าง
เขาเล่าให้ฟังว่าเขาไปเดินเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วแบบว่า
แก๊งวัยรุ่น
ดังมากๆแก๊งคือแบบ
เด็ก
คือเดิน3คนเนี่ยทุกคนแบบกรี๊ดกราดสวัสดีแบบขอูถ่ายรูปคือเขาก็
ขอถ่ายร ป
happy
รุ่นหลานไง
happy รู้สึกแบบ happy มากเขาดีใจเพราะปกติแล้วคนที่จะรู้จักเขาก็คือ ป้าๆหรือคนที่แบบน้องที่เคยได้ดูซีรีส์แบบพลูโตอะไรจริงๆเท่านั้นแต่มันไม่ได้แบบเป็นวงกว้างเป็นวงกว้างและ mass แบบนี้อันนี้คือเรียกว่า mass
กับความแม่ของคุณแม่เองชีวิตคุณแม่เปลี่ยนไหมคะเขาจะต้อง แบบสวยตั้งแต่หัวจรดเท้าอะไรอย่างนี้ไหม
เขาสวยอยู่แล้วเขาเป็นคนไปไหนเขาทำอะไรเขาจะสวยเขาจะเนียบอยู่แล้วเป็นปกติแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือว่า เขาจะมีความสุขแล้วเขาได้ไปทำอะไรกับแก๊งเพื่อนเขามากขึ้น
ดาวตอนนี้ชีวิตสนุกสนานเลยช่วงนี้ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
ปักตะกร้าฉ่ำไลฟ์สดฉ่ำตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ใช่ใช่ใช่
คุณแม่ของเรา
ต้องถามเขาเขาเป็นผู้จัดการ
ผู้จัดการค่ะเป็นยังไง
ใช่
ตนต้องมีผู้จัดการปกติดูแลตัวเองตอนนี้มีผู้จัดการคือภรรยา
คือปกติแม่เขาก็น่าจะรับงานเองเวลาถ่ายละครอะไรแม่เขาเป็นคนดีลเองตลอดจนกระทั่งพอหลังๆเนี้ยพอเริ่มแบบติดเริ่มคนเริ่มดูอะไรเงี้ยเหมือนเขาก็เหมือนมาถามมาปรึกษาว่าแต่ทำไงดีเนี่ยแม่แบบ แม่ไม่รู้คนเขาถามหลายคนจะรับงานยังไงเราก็แม่ใส่เบอร์หนูไปเลยค่ะ เรารับให้เราก็ใส่เบอร์เราเบอร์โทรเราก็ไม่รู้ว่ามันจะใส่ไลน์ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาเบอร์ไปก่อนละกันก็
ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ทำให้แม่ก็เอาไปทำเลยเราก็เปลี่ยนทุกช่องทางเลยเป็นเบอร์โทรเรา3ช่องทางที่เขามีแบบ Impact ไอช่องที่ Impact ที่สุดคือ TikTok
นี่
พอลงปุ๊บวันรุ่งขึ้นโทรมาเลย
ลูกค้ามาเลย
นี่เบอร์คุณพจมานสมสุวรรณหรือเปล่าคือเขาจะรู้ชื่อจริงอะไรด้วยเราก็อ๋อใช่ค่ะแต่เราก็เอ๊ะแล้วทำไมถึงเรียกชื่อนี้เพราะปกติคนก็จะรู้เป็นชื่อคุณแม่ ผมไม่มีตังตอนนี้ขอเงินหน่อย
อ้าว ไม่ใช่ใช่
เอา
ไม่ใช่จะไปนั่นได้เลยเฮ้ย
แบบใหม่เหรอ
นั่น
นึกว่าติดต่องาน
ก็คือกลายเป็นว่าเฮ้ยแปลว่ามันไม่ได้ว่าจะ ใช้ได้ทุกช่องทาง ก็เลยไปถอดเบอร์จากช่องทางนั้นออก
อุ้ยพี่เติ้ลได้ยินอย่างนี้เรื่องรู้สึกไงบ้างคะเขาโทรมาขอเหมือนแม่เราเลย
คือเอาจริงๆเราก็เคยช่วยกันนะใครขอใคร DM อะไรมาถ้าเราช่วยได้เราก็ช่วยแต่บางที
แต่หลังจากนี้ขอเป็นติดต่องานจะดีกว่า
ใช่แล้วก็หลังจากนั้นก็เลยอ่ะพอเอาช่องทางนั้นออกแต่ว่าอีก2ช่องทางอ่ะที่เป็นหลักๆของเขา
อืม
Facebook IG อย่างเงี้ยก็มีโทรมาตลอด
อืมเตรียมว่า
โทรมาแบบ 8:30 อย่างเงี้ยเอาละ
เอาเหรอเออ
สมมุติเวลาเริ่มงานอ่ะเอาละเบอร์แปลกมารับสักพักวางอีกรับอีกรับอีกวันนึงมี 4-5 งาน
ฮอตเลยไหมครับคุณแม่เรา
ฮอตมากแล้วพี่ก็คือรับแล้วก็งง อันนี้งานอะไรอะไรก็คือต้องให้เขา add มาแล้วก็ส่งมาค่ะส่งมาค่ะส่งมาค่ะแล้วเราถึงมานั่งดูว่ามีอะไรบ้าง
ตารางงานตอนนี้เป็นไงบ้างคะต่อเดือน
โอ้โห
ก็ได้อีก
ได้อี
ได้อีก <laughs> คุณแม่ไหวคุณแม่
ก คุณแม่ไหวใช่ไหมคะ
happy ค่ะใช่ใช่
เขาดูพี่ไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะพี่เขาทำงานของพี่เขาจะเป็นคนดู
อ๋อ
คุยตลอดทางอ่ะคือตลอดทาง
ก็มีหมดหน้าผิวผมเข่า
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเสื้อน้ำยา
อ่า
อะไรมาหมด
อืมเฮ้ยคุณแม่เราฮอตนะคะพี่เติ้ล
มาหมด ตอนนี้ใคร
แต่ว่าสิ่ง แต่ว่าแม่เขาจะต้องผ่านการใช้งานเขาก่อนแล้วเขาต้องแบบหมายถึงว่าเขาใช้เอาไปใช้ก่อน
อืม
อย่างบางทีแบบน้ำยาสระผมมาเงี้ยเขาจะใช้แล้วเขาใช้แล้วเขาโอเคไหมเอ้ยโอเคเขาก็ถึ
คือมาคือติดต่อไม่ใช่ว่ารับปุ๊บส่งสินค้ามาเราทำให้
งจะ
อ๋อไม่ได้อย่างนั้นต้องมีการสแกน
โนค่ะ ส่งมาให้ลองใช้ก่อน
อืม
เบื้องต้นก็คือต้องดูข้อมูลเบื้องต้นก่อนมีช่องทางขายไหน1 2 3 4หาข้อมูลซีผ่านอะไรมาบ้างปุ๊บ
อืม
อืม
ส่งสินค้ามาพอดูเสร็จปุ๊บอ่ะส่งมาปุ๊บลองใช้อาทิตย์หนึ่งรู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่องขอใช้ต่อ
อ๋อ
ขอใช้ต่อ ก็คือลูกค้าก็คือ say yes แล้ว
ค่ะ
ตกลงได้แล้วแต่ทาง
ค่ะ
influ ยังไม่พร้อม
อินฟลูเอนอ๋อ
อินฟลูเอนเซอร์ก็บอกว่าขอทดลองใช้ต่ออีกอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์
ไม่มีการสแกน
ใช่ใช่
เพราะว่าถ้าเพราะเขารู้สึกว่าคนที่อยู่ในไลฟ์เขาหรือว่าลูกค้าหรือลูกเพจเขาอะมันคือครอบครัวเขาอะเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ดีเขาก็ไม่รับนะ คือถ้าเกิดรู้สึกว่าแล้วแบบมันไม่ใช่อย่างเงี้ยเขาไม่รับนะ ต่อจะให้เงินเยอะแค่ไหนแม่เขาก็ไม่เอา
ไม่เอา มีส่งมาแล้วเอ๊ะแม่ว่าอย่างนี้แม่ไม่อยากทำแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อเขาจะมีเอของเขาเองเขาจะ
อืม
ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นคือ
มีเซนของเขาใช่ไหม
ใช่
ใครติดต่อมาเราก็จะบอกเลยว่า1คือส่งโปรไฟล์อะไรมายี่ห้อใดๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะดูใบรับรองอย. อะไรว่าไปปุ๊บส่งสินค้ามาให้ขอระยะเวลาในการทดลองใช้เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะมาเร่งว่าของานรีบแบบ5
อืม
วันลงได้ไหมคะอย่างเงี้ย
อืม ไม่ได้
ไม่ได้
กับอีกมุมมองหนึ่งคือคุณแม่ก็ทำงานหนักขึ้นความเป็นห่วงค่ะของลูกเอง
ไม่เป็นห่วงเลยครับ
แม่แข็งแรงมาก
เพราะว่ายิ่งได้ทำงานหนักเนี่ยคือเขายิ่งแบบ
เขา happy
เขา happy เขาได้แบบ ทำอะไรอยู่ตลอดเวลาแล้วมันไม่เหมือน การทำงานเหมือนถ่ายละคร
อืม
นึกออกไหมเขาอยู่ได้อยู่บ้านเองได้อยู่กับ
อืม
ครอบครัวได้อยู่กับนู่นทำที่ไหนก็ได้ไปกับเพื่อนมันคือแค่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วเท่านั้นมันไม่ใช่แบบ มันเหมือนทำเหมือนไม่ได้ทำอ่ะ ซึ่งนี้แบบดีมากๆ
เขาเข้าฉากป่ะแล้วเขาพูดคุณผู้ชมขา
คุณผู้ชมแม่
อ๋อเขาติด
ติดปากติดปากติดปากมีบ้างนิดหน่อย
ปาก
คุณผู้ชม
กับในโซเชียลเอง
ไม่ใช่คุณผู้ชมขาเขาบอกว่า แบบในเรื่องที่ต้องดูแลแก้เนี่ย ไปได้แล้วนะคะ <laughs> จริง
เขาติด
มีบ้างมีบ้างมีบ้าง
โอเคแต่ว่าก็ไม่ได้ส่งผลกระทบ
ไม่ตกบทก็คัดไปคัดไปเทคใหม่อีกทีหนึ่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมีนิดหน่อย
กับกลุ่มของวัยรุ่นเองค่ะ Into the Borderland ถ้าสมมติผ่านๆตาเขาก็จะชื่นชมคุณแม่ว่าเป็นแบบ เหมือนครูภาษาไทยถ้าสมมติไม่ได้เป็นดาราก็จะเป็นครูภาษาไทยที่เป็นรวมแก๊งกันกับคุณอาคนอื่นๆเรารู้สึกไงบ้างคะที่คุณแม่เราดังมากๆแล้วตอนนี้
เขาเล่าให้ฟังว่าเขาไปเดินเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วแบบว่า
แก๊งวัยรุ่น
ดังมากๆแก๊งคือแบบ
เด็ก
คือเดิน3คนเนี่ยทุกคนแบบกรี๊ดกราดสวัสดีแบบขอูถ่ายรูปคือเขาก็
ขอถ่ายร ป
happy
รุ่นหลานไง
happy แล้วเล่าอย่างนี้ว่าไปที่ห้างหนึ่งแล้วเขาก็เดินไปแม่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรแต่อโยกับอีทแค่บอกว่าหุ้ยมีคนมองแล้วก็แบบสุดท้ายมีเด็กแบบมัธยมอ่ะมาขอถ่ายรูป คุณย่าเขาเรียกกันคุณย่าคุณย่าเรียกตามมียาอะไรเงี้ย
คุณย่าเขารู้สึกยังไงบ้างคะเขามาเล่าให้ฟัง
ใช่เขาแบบ เขารู้สึกแบบ happy มากเขาดีใจเพราะปกติแล้วคนที่จะรู้จักเขาก็คือ ป้าป้าหรือคนที่แบบน้องที่เคยได้ดูซีรีส์แบบพลูโตอะไรจริงๆเท่านั้นแต่มันไม่ได้แบบเป็นวงกว้างเป็นวงกว้างและ mass แบบนี้อันนี้คือเรียกว่า mass
กับความแมทของคุณแม่เองชีวิตคุณแม่เปลี่ยนไหมคะเขาจะต้อง แบบสวยตั้งแต่หัวจรดเท้าอะไรอย่างนี้ไหม
เขาสวยอยู่แล้วเขาเป็นคนไปไหนเขาทำอะไรเขาจะสวยเขาจะเนียบอยู่แล้วเป็นปกติแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือว่า เขาจะมีความสุขแล้วเขาได้ไปทำอะไรกับแก๊งเพื่อนเขามากขึ้นได้ทำอะไรแบบใหม่ๆแบบมีการแบบว่าเฮ้ยวันนี้คิดเมนูจะกินอะไรดีที่จะทำเป็นคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นเรื่องสนุกของเขาไป
ก็คือเรื่องมันเกิดจากวันนั้นที่แผ่นดินไหว เขานัดกันไปทำคอนเทนต์
อ๋อเขาจะกันไปทำคอนเทนต์
เขายกหูหากันว่าวันนี้เราเจอกันไหมเราจะไปทำคอนเทนต์อะไรกันดี
เขาคิดอย่างนี้เลย
นั่นคือจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นแล้วเขาก็คุยกันในรถแล้วก็เมา
เขาก็เลยเริ่มต้นตั้งแต่นั้นขับรถไปใดๆแล้วมันก็เป็นคอนเทนต์ขึ้นมาจริงๆแล้วเขาก็ไปจบที่ร้าน
ย
ร้านหนึ่งที่เอกมัยอ่ะก็เป็นคอนเทนต์อีกเพราะว่าร้านนั้นก็คือโบ๊ะบ๊ะมากคือเขาอยู่บนรถ5 ชั่วโมงไม่ได้ทานข้าวแล้วหิวจัด แล้วพอไปถึงร้านนั้นปิดร้านนี้ปิดเพราะว่ามันเป็นตึกถล่มเนาะ ก็ปิดพอปิดเสร็จไปเจอร้านที่เดิมตรงนั้นก็เป็นผับ กลายเป็นว่าเด็กที่ร้านก็แบบตื่นเต้นกรีดกรารแล้วเขาก็ลงแม่เขาก็เหมือนลงใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นไวรัลขึ้นมาอีกวันนั้นก็คือเป็นคอนเทนต์แบบมหากาพย์เลย
ความสำเร็จนี้เราดีใจยังไงบ้างคะ
โอ้โห
<laughs> ดีใจก็ดีใจด้วยเขาว่าเออ
จะ ก็ดีใจกับเขาแหละ คุณย่าทั้งสามอะไรเงี้ยก็คือทุกคนก็คือแข็งแรงแล้วก็
อืม
happy
ค่ะอีก part หนึ่งเราเป็นพ่อครัวของเขา เขาก็จะบอกว่า อาหารมื้อนี้ลูกชายทำให้อร่อยมากๆค่ะในการรีวิว เราเป็นยังไงบ้างคะ happy ไหมคะ
ก็ถ้าเกิดอยู่ด้วยกันก็จะได้มีกิจกรรมอะไรแบบนี้ด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็เหมือนว่าได้ทำกิจกรรมร่วมกันอาจจะมีกับหลานด้วยอะไรด้วยหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะสุดท้ายนี้ค่ะพูดถึงผลงานหรือว่าการผลงานการกำกับการเป็นผู้จัดเองของพี่เติ้ลตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะในวงการ
ครับ คืออย่างนี้ตอนนี้นะภรรยาเป็นผู้จัด
อืม
ส่วนผมเป็นผู้กำกับเรื่องตอนนี้ที่จะทำ ที่มีอยู่นะครับก็ของช่อง7ก็จะมีเรื่องลวงนะครับที่น่าจะ on air เร็วๆนี้ส่วนทางของทาง GMM TV นะครับก็จะมี เรื่อง
น้องสาว
น้องสาวหายนะ ของ GMM TV
สองสังกัดเลย
ใช่ ของช่อง7เป็นงานเก่าที่ทำค้างไว้
อ๋อ กับการทำงาน ใน บ้านหลังใหม่หรือว่ากับบริษัทใหม่มันเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับก็ได้ทำอะไรใหม่ๆแล้วก็ขอบคุณที่ให้โอกาสอะไรเงี้ยแล้วก็ เราก็ได้ทำอะไรแปลกใหม่อยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยก็ดี
เรื่องความเป็นผู้จัดแล้วก็เขาจะมีความท้าทายเรื่องของนั่นนู่นนี่หลายๆอย่างที่มันซบเซาลงเรามองยังไงบ้างครับ
อุ๊ยโทษครับ
หมายถึงตอนนี้เหรอคะ
ของเราไม่ซบเซานะ
ของเรา ไม่นะ
ของเราไม่ซบเซานะเรามีงานยาวๆไป ก็คือแบบก็อยาก
อันเนี้ยท้าทายตรงที่ว่าอย่างพี่เติ้ลปกติเขาก็ทำแต่ละครหญิงชาย
อืม
อันเนี้ยท้าทายละก็คือเป็นยูริเอ้ยไม่ใช่พูดผิด อันนี้ท้าทายแล้วเป็น
Boy Love
sapphic
อืม
เป็นซีรีส์วาย
ค่ะ
ใช่แล้วเนี่ยก็กำลังจะเปิดกล้องก็เป็นซีรีส์วายเรื่องแรก
อืม ได้เลยครับได้เลยครับโอเคแต่ว่าจะได้ชมในช่วงไหน
ก็อย่างน้องสาวหายนะก็น่าจะ ภายในปีนี้ อย่าง Melody of Secret ที่เป็นน้องฟอสกับบุ๊กเนี่ยก็น่าจะ ปีนี้เหมือนกัน
ภายในปีนี้
ภายในปีนี้เลย
เหมือนกันครับ
ใช่ใช่
คิดว่าการบทบาทครั้งนี้มันจะเป็นแบบ GMM เขาจะเด่นเรื่องของรางวัลบทดีอะไรดีเรามีความคาดหวังตรงนี้ไหมคะ
เขาได้รางวัลมาแล้ว
ล่าสุดเราได้แล้วพี่พลูโต The Series
แต่เขาได้
อ๋อเหรอ
ได้แล้วค่ะหนึ่งเรื่อง
หนึ่งเรื่องแล้ว
แล้วก็ยังมีเข้าชิงอีกหลายๆสาขา
หนึ่งเรื่อง ซึ่งเป็น sapphic เรื่องแรกที่เราทำก็ ภูมิใจมากใช่
รางวัลหนึ่งมาแล้วสองสามแล้วคะ
ตามมา
ตามมา เรามั่นใจเลยในเรื่องนี้
ครับ
ก็ไม่ค่อยมั่นใจหรอกค่ะ
แต่รางวัลที่ดีที่สุดก็คือนั่นแหละคุณผู้ชมดูแล้วชอบ
อืมอืม
ในเทรนขึ้นเพราะว่า น่าจะเทรนขึ้นเยอะมากเนาะ5 ล้าน
ต้องขอบคุณคนดูด้วยแล้วก็หลักๆก็น้องๆนักแสดง
ใช่ ใช
ส่ง่มากส่งมากมันเลยทำงานแบบ
ขอบคุณ
smooth แล้วก็ทุกอย่างออกมาได้แบบกลมอืม
ใช่
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ